สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอีเวนต์ของโมลาโมล่านะ อยู่กับด่านที่มีชื่อว่า มันชื่อว่าอะไรอ่ะ โมโบสกิเหรอ อ่ะ ไอ้ด่านนี้แหละ มีทั้งหมด 20 ด่านนะ ผมถึงด่านสุดท้ายละ level map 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 บ้าอะไรอะ level max โอเคครับ ไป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  อ่ะ เซตที่ผมจะใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ จะมีตัวหลักก็เป็นส้มยิง ไซเบอร์แคท แล้วก็ อย่างลบ ส่งของแค่นี้ ที่เหลือเอามาไว้จัดการลูกน้องมัน โอเค แล้วก็ สิ่งที่จำเป็นอีกอย่าง speed max แล้วก็ซุ่มยิง จริงๆ speed ไม่ต้องก็ได้นะ แต่มันจะนานมากอะถ้าไม่ใช้อะ โอเค ด่าน ลูกน้องมันเหมือนกันหมดเลยทั้งบอสทั้งลูกน้องเลย โอเค ทั้งหมด 20 ด่านผมเจอตัวซ้ำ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  ไป ใช้พลังงาน 150 นะ โอเคครับ ไปยังลบก่อนเลย มันใกล้ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย รู้สึกว่าใกล้มากเลยเนี่ย อ่ะ เอาส้มยิงไป ประมาณนี้ ประมาณนี้ เอ้ย เผลอปล่อยส่งของไป เรียบร้อย อ่ะ เอาไซเบอร์แคทไป ช่วย slow หน่อย ไปส่งของไป ช่วยกันเคลียร์หน่อยอ๋อรู้สึกว่าจะถึกมากเลยช่วงนี้ ตอนแรกมันไม่ถึงขนาดนี้นะส่งของผมไว้เคลียร์เจ้าปูสีแดงนะ อ่ะ ประมาณนี้ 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 ถ้าผ่านปูสีแดงได้ประมาณ3 wave ก็โอเคละ แบบมันจะง่ายขึ้นเยอะเลย ไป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 ส่งของไป โอ้โห มาแล้วมาแล้ว wave ที่2 wave ที่2ก็เริ่มเยอะขึ้นนะ แต่ wave ที่3นี่เยอะมากเลย ตอนนี้ต้องใช้ช็อกโกแลตช่วยละ ไม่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 อย่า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 พึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหบามุดไม่ช่วยเลยตอนนี้ โหดมากโหดมาก ลูกน้องมันเยอะมาก โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค อ๋อไซบอกก็ช่วยนะไซบอกนี้โอเคเลย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ต่อไป wave สุดท้ายละกันสุดท้าย ถ้าชนะได้ หมายถึงถ้าเคลียร์เจ้าลูกน้องไอ้ปูสีแดงได้ก็จบละ wave สุดท้ายเนี่ยมันจะมาเยอะมากนั่นแหละเต็มเลย โอเคเราใช้ช็อกโกแลตไปแล้วด้วย ไม่เป็นไรมีซุ่มยิงเพิ่มมาอีกหนึ่งซุ่มยิงเอามาก่อนเร็ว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 ไม่ได้ไม่ได้เอาปืนใหญ่ไปก่อน อย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอเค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  ไม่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  โอเคส่งของได้อยู่ได้อยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยใกล้ไปละใกล้ไปละไปละ ไม่ไม่ไม่ห้ามให้ใครตายเลยห้ามให้ใครตายเลยโอเคโอเคอ่ะ หมดเรียบร้อยอ่ะประมาณนี้ก็น่าจะโอเคละที่เหลือก็ปล่อยซ้ำๆไป ต่อไปเจ้าปูจะมาทีละตัวละไม่ยากละ โอเคครับประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็รอจังหวะปล่อยบาฮามุด เห็นไหมเจ้าปูมันจะมาทีละตัวละ หลังจากเวฟที่3เจ้าปูมันจะหมดละ โอเคหลังจากนี้ก็ง่ายแล้วก็แค่กดปล่อยไปซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนชนะ ไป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 เดี๋ยวรอเจ้าปลานั้นยิงก่อนโอเคบาฮามุดไป <laughs> อ๋อไม่ได้ตบเลยถ้าบาฮามุดได้ตบก็ช่วยทำ damage ได้เยอะนะ อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ปล่อยดาจิดีกว่า เดี๋ยวรอมันยิงก่อน โอเคดาจิไป มาประมาณนี้ ช่วยทำ damage หน่อยเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ที่เหลือก็คือต้องปล่อยวนซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนกว่าจะชนะแค่นั้น ง่ายๆนะง่ายๆอ่ะด่าน20ก็ง่ายๆ โอเคจำเป็นจริงๆก็ซุ่มยิงแล้วก็ Cyber Cat อย่างลบส่งของ นี่ประมาณ4ตัวนะที่สำคัญอ๋อไซบอกด้วยไซบอกด้วยไซบอกก็สำคัญ อ่ะประมาณนี้ก็น่าจะเคลียร์ละ สักพักเลย บอสมันค่อนข้างถึก ไม่ค่อนข้างอ่ะถึกมากๆกันแหละ ปล่อยช็อกโกแลตดีไหม ช็อกโกแลตไว้เคลียร์ปูแดงแต่มันหมด wave แล้วก็ไม่จำเป็นละ ปล่อยได้แต่จะตายทันที นะไปเลยช็อกโกแลต น่าจะได้ยิงสักรอบหนึ่งไม่ก็ไม่ได้ยิงเลย ปืนใหญ่ไปก่อนหยุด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 ยิง ไม่ได้ยิงเลย ผมปล่อยผิดจังหวะแล้วแหละปกติต้องได้ยิงสักรอบหนึ่ง โอเคดาจีไป ดาจีนี้ได้ตีแน่นอนเนี่ยละ จัดการ บอสมันถึกมากเลยอะแบบถึกจัดๆอะไม่ไหว อะตอนนี้ดอง stack Cyber Cat กับซุ่มยิงได้ค่อนข้างเยอะละ Cyber Cat ไป ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ จริงๆทุกตัวก็สำคัญนะแบบมันไม่ใช่สำคัญแค่บางตัวทุกตัวนี่สำคัญเลยแหละ บามูดผมไว้ใช้ตอดบอสมัน โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ รอผ่านอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่าทุกคนชนะกันยังไงนะแบบแต่ผมชนะด้วยเซตนี้แหละ <laughs> โอเคโอเคเจ้าปลาพระอาทิตย์ตัวเล็กกลับมาอีกแล้ว จะปล่อยบามูดไปสักหน่อยเรียบร้อยโอเคครับจบบ้านจบเลยจังหวะนี้ อ่ะด่านสุดท้ายเมื่อกี้ไปดูมาได้แค่ตัวแลแล้วก็30กระป๋องแมวก็คุ้มอยู่ ไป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 จบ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 เรียบร้อยฮะเรียบร้อย ได้มาแล้วครับ1ตัวแลแล้วก็30กระป๋องแมวเรียบร้อยครับจบ อ่ะในไหนก็ได้มาละ กดสุ่มสักครั้งแล้วกัน ตู้ไหน ตู้โมลาโมลาแล้วกันนะ ไป ไม่ขิงก็เบบี้ขอสักตัวยังไม่เคยได้เลย ไหนดูสิ ยกน้ำหนักก็โอเคอยู่ ใช้ เรียบร้อยครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ มาไวหน่อยนะ